สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าอาบะเรนเจอร์
ตอนที่27
ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าอาบักเรดกลายเป็นอาบักบลูตัดภาพมาที่ทีน้อยที่ทำให้ทุกคนร้อนมันทรมานเหลือเกินทั้งสี่ก็มากันไว้ได้ทรีน้อยก็ขอยอมแพ้โดยให้กินทาโกยากิเอาไปเลยเอาไปให้หมดเลยทั้งสองเลยโดนจับพร้อมกับถูกทำอะไรบางอย่างกลับร่างและดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะสลับร่างกันเลยเปลี่ยนเสื้อกันสักนิดสักหน่อยเพราะว่ามันใส่ไม่ได้ใส่แล้วมันอึดอัดตัดภาพมาที่อัสกาทั้งสามก็มาแต่อาบักเรคิเรอร์มาขัดเอาไว้เลยจะเสนอช่วยแต่ทรีน้อยก็ไม่เอาทั้งสองก็แปลงร่างแต่ก็แปลงร่างไม่ได้กดจนปุ่มพังละและไอ้ทรีน้อยก็บอกไปอาบักเรคิเรอร์ก็ลงมาตัดหนวดปลาหมึกมันเลยหนีไปเลยแล้วอาบักเรคิเรอร์ก็กลับร่างเพื่อที่จะดูสถานการณ์ต่อไปตัดภาพมาที่ทั้งสี่และอาบักบลูในร่างอาบักเรดขอเรียกว่าบลูในร่างเลยละกันนะครับที่กำลังสวมอยู่ก็ จนทั้งสองถึงกับสะดุ้งลุงก็มาเอาง่ายๆนะปวดเอวแต่ว่าเรดในร่างบลูมันทำไม่ได้ไงเจ้าตัวเลยมาแทนและลุงก็เลยสงสัยทั้งสองก็กันเอาไว้ไม่ยอมบอกความจริงตัดภาพมาที่นิเทล่าที่กำลังซ่อมอยู่ตัดภาพมาที่บลูในร่างเรดต้องไปรับไม้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าและเรดในร่างบลูก็โดนลากเข้าไปในขณะเดียวกันไมค์ก็ให้บลูในร่างเรดมาเล่นด้วยกันก็เลยต้องเล่นตามสถานการณ์และไมค์ก็พาไปดูส่วนไทเซล่าก็เล็กนิดเดียวเลยจะทำเองแต่ได้ทำของตกพวกเด็กๆก็ร้องเลยจะให้ไปดู
เบนเบโลเบล่าเบล่าไง
ส่วนทั้งสองก็กำลังเดินกลับบ้านและก็คุยกันไม่นั้นเลยไปเล่นคนเดียวส่วนไอทรีนอนมันก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ไปถึงร่างกายอะนะไปยังโลกบลูเดเรสก็มาพร้อมแล้วบอกว่าไม่ไปเล่นที่สวนสาธารณะและก็ได้มีข่าวซึ่งมันก็อยู่ที่สวนสาธารณะและไมก็อยู่ด้วยไมนั้นก็กำลังโดนทั้งสี่ก็มาพวกมาเมียก็ออกมาข้ามไปสักประมาณ1-2 นาทีแล้วกันนะครับบลูในร่างเล็กก็ได้แสดงท่าทางเหมือนอาบักเรสส่วนเลสในร่างบลูก็ได้ทำเหมือนกันต่อด้วยอาบะเยโลก็ส่งเสริมเล่นละครกันดีจริงๆจับไปอีกรอบทั้งสองก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมการแสดงเกรดดีเยี่ยมแปลงร่างและก็ช่วยทั้งสองคนไว้ได้ประกอบอาวุธยิงไปเลยขยายร่างบาเคียวก็มาทั้งสามก็ออกมาแต่ว่าไอทรีนอมันก็ใช้หนวดปลามือของมันทำให้ไทแรโนกับไทเซล่าสลับร่างกันประกอบร่างกายได้ว่ะเว้ยเฮ้ยแต่ว่าร่างกายมันขยับไม่ได้ดังใจคิลเลอร์โอก็มาก็ไม่ใช่มาช่วยนะก็แค่ไปเยี่ยมบาคุริวเลยจัดการทรีนอยไปทั้งสองก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่อาบักดิคิเลอร์ก็โดนช็อตอีกแล้วล่ะครับท่านพอเคล่าก็บอกว่า
มนุษย์เอ๋ย อย่างที่ข้าคิดเอาไว้ไม่ผิด
กลับไปก่อนละกันตัดภาพมาที่ฐานก็ได้คุยกันแถมไม่ยังให้ทำเบลโลเบลล่าเบลล่าอีกด้วยแต่ว่าพออาบักเรสทำแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าไม้นั้นจะชอบของอาบักรู้มากกว่าละครับก็จบลงไปแล้วแบบนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ก็ไปครับ see you again.